ค่ะ
ท่านผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะครับมีคุณผู้หญิงคนหนึ่งเขาซื้ออาหารจากร้านสะดวกซื้อแต่ว่าเป็นการโทรสั่งและให้มาส่งที่บ้านนะอาหารก็เป็นถ้วยๆต้องเข้าเวฟก่อนที่เขาซื้อคือต้มจับฉ่ายพอเวฟออกมารับประทานแล้วเขาเจออะไรฮะลองดูครับ
ตอนแรกที่เห็นนะคะ มันจะม้วนแบบ มันไม่ได้ม้วนดีค่ะ มันก็ม้วนแบบประมาณนี้ เราก็สังเกตเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมีตัวหนังสือแล้วมันเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้ ก็เลยลองใช้ช้อนแบบเขี่ยเปิดดูสรุปมันคือกระดาษทรายค่ะ
กินนานไหม
ซึ่งกระดาษทรายมันชัดเลยใช่ไหมคะ เหมือนผ่านการใช้งานมาแล้ว แล้วแบบดูสภาพอะค่ะ
ชัดเจน
มันเป็นแบบนี้อะค่ะ
เอ้ย
นี่นะฮะ
ค่ะ
ต้มจับฉ่ายแต่ปรากฏว่าที่เขาเจอเป็นกระดาษทรายตอนแรกก็นึกว่าเป็นอบเชยที่ไหนได้นี่นะฮะแล้วก็เลยโทรกลับไปที่ร้านที่ร้านบอกว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนถ้วยใหม่ให้แต่ทางคุณพี่น้องผู้หญิงคนนี้บอกไม่เอานะฮะ
ก็เลยลองใช้ช้อนแบบ
นี่นะครับทางด้าน CPO รับทราบเรื่องนี้แล้วนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับแล้วก็จะชี้แจงข้อเท็จจริงในลำดับต่อไปนะฮะ
เพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยค่ะตรง MRT หลักสองค่ะตรงแถวบางแคกินไปแล้วกินไปสักพักก็ถึงรู้ตัวว่าแบบเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็
อืม
เป็นน้ำปกติแต่ว่าก็กินตอนแรกก็ไม่รู้ตัวนะคะว่ามันคืออะไรก็นึกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอบเชยอะค่ะที่มันม้วนเป็นแผ่นๆแล้วทีนี้พอแบบดูว่าเฮ้ยมันมีตัวหนังสือตรงอบเชยมันก็ไม่น่าใช่แล้วหรือเปล่าก็เลยลองคลี่ดูสรุปมันคือกระดาษทรายค่ะกินไปเกือบครึ่ง
อืมอืม เออ เออ อ้วกไหม อ้วกไหม
ไม่อ้วกค่ะแต่ว่าก็รู้อยากอ้วกอยู่
ไม่
ใช่ค่ะพอดีว่าเมื่อกี้ก็โทรไปหาเซเว่นแล้วค่ะพนักงานรับถามเขาว่ามันตกไประหว่างที่เขาเวฟหรือเปล่าแล้วเขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้เพราะว่าในเซเว่นไม่มีกระดาษทรายแล้วเขาก็ไม่ได้สะเพร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่าจะเป็นจากต้นทางผลิตนู่น
อืม เออ เออเออ
ก็รอคำชี้แจงรอคำตอบอยู่นะคะ
ใช่ครับ
จากต้นทาง